อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลาม อะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน นบียินา วะฮะบีบินา มุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิ วะศอฮบิฮิ วะซัลลัม ตัสลีมันมะซีดา อัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้อยากที่จะนำเรียนหะดีษบทหนึ่ง ที่รายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาพาดพิงไปยังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริง ท่านรอซูลได้กล่าวว่า ยามะชะรันนิซาตะศอดดักนาวะอักซิรนาอันอิสติฆฟาร ฟะอินนีรออัยตุกุนนาอักซรอะฮลินนาร ฟะกาลัตอิมรออะตุนมินฮุนนะยัสละตุนวะมาลานายารอซูลัลลอฮ์อักซรุอะฮลินนาร กาลาตุกซิรนันละนะวะตักฟุรนันอาชีร รอวะฮุมุสลิม หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า โอ้มวลชนบรรดาสตรีทั้งหลายพวกนางจงบริจาคทานเถิด และจงให้มากด้วยกับการกล่าวอิสติฆฟาร์หมายถึงให้มากด้วยกับการกล่าวขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริง ฉันได้เห็นพวกนาง มีจำนวนมากมาย ที่เป็นชาวนรกและมีผู้หญิงคนหนึ่ง ในหมู่พวกนางได้กล่าวขึ้นว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์เพราะสาเหตุอันใดที่เรานั้น เป็นคนส่วนมากที่อยู่ในไฟนรก ท่านนบีได้ตอบว่า อันเนื่องมาจากว่าพวกนางนั้น มักที่จะ ด่าทอมักที่จะสาปแช่ง และมักที่จะปฏิเสธคุณงามความดีของบรรดาสามี หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ลองมาดูบรรดานักวิชาการได้อธิบายหะดีษบทนี้ว่าอย่างไรบ้าง ถ้อยคำที่หนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ยามะชะรันนิซาตะศอดดักนา โอ้บรรดามวลชน สตรีทั้งหลายจงบริจาคทานเถิด หมายถึงไอยานิซาอันมุสลิมีนอัคริจนาอัศศอดกาตวะอังฟิกนะลิลลาฮิอัซซะวะญัล หมายถึงว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เรียกเหล่าบรรดาสตรีที่เป็นมุสลิม ให้พวกนางนั้นได้นำทรัพย์สินของตัวเองออกมาเพื่อที่จะบริจาคเพื่อที่จะเสียสละ ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอักซิรนันอิสติฆฟาร ส่วนประโยคที่ว่าและพวกนางจงหมั่นขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากหมายถึงว่าวัสตัฆฟิรนัลลอฮะกะซีรอนมินซุนูบิกุนนะพวกนางทั้งหลายจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากมาย จากบรรดาบาปต่างๆที่พวกนางได้ก่อขึ้นฟะอินนีรออัยตุกุนนะอักซรอะฮลินนารส่วนประโยคที่ว่าแท้จริงฉันได้เห็นพวกเธอ เป็นคนส่วนมากที่อยู่ในไฟนรกหมายถึงอะไร ไอ้กอดรอไอตูอันนะอักซารอะฮลินนารมินันนิซา ฉันได้เห็น คนส่วนมากส่วนใหญ่แล้วที่เป็นชาวนรก มาจากบรรดาผู้หญิงส่วนถ้อยคำที่ว่าวะกอละติมรออะตุนมินฮุนนะยัสละตุนประโยคที่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมีสตรีคนหนึ่ง ที่เป็นตัวแทนของเหล่าบรรดาสตรีต่างๆที่อยู่พร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวขึ้นว่าหมายถึงไอ้กอลัตอิมรออะตุนซาตุอักลินวะเราะยิน ผู้หญิงคนนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นผู้หญิงที่มีความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบมีปัญญาก็เลยถามว่าวะมาละนายารอซูลุลลอฮ์อักซรอะฮลินนารส่วนประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ผู้หญิงคนนี้ถามว่า เพราะเหตุใด ที่เรานั้น เป็นคนส่วนมากที่อยู่ในไฟนรกหมายถึงอะไรไอ้มันซะบับอันนันนิซาอะ ฮุนนะอักซารุมัยยะดะคุลุนนาร หมายถึงว่าอะไรคือเหตุ ที่ทำให้บรรดาสตรีนั้น พวกนางทั้งหลายเป็นคนส่วนมากที่จะเข้าสู่ไฟนรกฟะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตุกซิรนัลละนะไออัสซะบับฟีกัสรติดุคูลิกุนนันนารอันนะกุนนะตุกซิรนัดดุอาบิลละนีวัลละนูฮุวะตรดุมินเราะห์มะติลลาห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เฉลยให้กับพวกนาง ได้บอกว่าแท้จริงพวกนางมักที่จะสาปแช่งอยู่บ่อยครั้งหมายถึงว่าสาเหตุ ที่นางนั้น ได้เข้าสู่ไฟนรกอันเนื่องมาจากว่าพวกนางมักที่จะสาปแช่งกันมักที่จะด่าทอกันคำว่าละนุนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงอะไรหมายถึงว่าการขับไล่ ให้ออกจากความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนสาเหตุที่สอง วะตักฟุรนันอาชีร และพวกนางมักที่จะ ลืมบุญคุณความดีงามของบรรดาสามีหมายถึงว่าไอ้วัสซะบะบุสซานีฟีกัสรติดุคูลิกุนนันนาร อันนะกุนนะตะจฮัดนะฟัฎละอัศวาจิกุนนะวะลาตัชกุรนะฮุมวะตุกซิรนะมินันจุฮูดิวัลอินการิลิฮุกูกิฮิมนี่คือสาเหตุที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงว่าและสาเหตุที่สองในการที่พวกนางได้เข้าสู่ไฟนรก อันเนื่องมาจากพวกนางนั้น ได้ลืมบุญคุณได้ปฏิเสธ ถึงความดีงามต่างๆที่บรรดาสามีได้เสียสละ ได้โอบอ้อมได้ดูแลให้แก่พวกนาง และพวกนางไม่ได้ขอบคุณต่อบรรดาสามีต่างๆที่พวกเขาได้เสียสละที่พวกเขาได้ทำงานได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ในการได้มาทรัพย์สิน เพื่อที่จะดูแลครอบครัวของเขาและพวกนางมักที่จะกีดกั้น มักที่จะขัดขวางไม่ให้สามีของพวกเธอได้รับสิทธิ อันควรที่จะได้รับ นี่คือหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่เป็นการสอนให้เรานั้นระมัดระวังในการปฏิเสธความดีงามของสามี ในการยับยั้งความผิดต่างๆอันเนื่องมาจากบาปที่มาจากลมปากที่มาจากการเปล่งออกมา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ถือว่าเป็นหะดีษถ้าหากว่าเราจะแกะสาระประเด็นเนี่ยมากมาย บ่งบอกถึงการที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกล่าวอิสติฆฟาร์กล่าวอภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เยอะๆเพราะการกล่าวอภัยโทษการขออภัยโทษการบริจาคทาน มันจะยับยั้งให้เรานั้นออกจากไฟนรก การที่เราฝ่าฝืน สิทธิบางอย่างบางครั้งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรา ไปสู่ไฟนรกก็เป็นไปได้ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะเป็นหะดีษเมื่อเวลาใครจะ เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะต้องมีไหวพริบ เขาจะต้องเรียนศาสนาเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ ที่มีความกล้าหาญกล้าที่จะถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสาเหตุใด ที่บรรดาสตรีมักที่จะเข้าสู่ไฟนรก ดังนั้นการที่สตรีศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะการศึกษา มันจะทำให้บุคคลหนึ่งไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง สาเหตุหนึ่ง แต่ไม่ใช่สาเหตุอันสำคัญแต่เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นขอฝากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาหะดีษของท่านนบีศึกษา บทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะเป็นการเติมเต็มสิทธิซึ่งกันและกันใครที่ไม่ได้ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าสิทธิของเขา ที่จะต้องปฏิบัติมีอะไรบ้าง หรือสิทธิของเพื่อนมนุษย์ที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติมีอะไรบ้างหรือสิทธิของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติมีอะไรบ้างหากไม่ได้ผ่านกระบวนการการศึกษา แน่นอนไม่มีใครรู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้หวังว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เรานั้นได้ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาอย่างน้อยๆ ในการรับฟังหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์